สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้
มีผู้สูงอายุอายุเกิน 60ปีลงทะเบียนด้านนี้เลยนะคะบัตรประชาชนนะคะสำหรับผู้สูงอายุช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
แม่รัฐพาน้องน้ำชามาเล่นน้ำที่สวนสยามนะคะ วันเด็ก วันเด็กๆกำลังรอซื้อบัตรกันนะคะ สวนสยามทะเลกรุงเทพนะคะ เพื่อนๆวันนี้เด็กๆก็จะเยอะหน่อยนะคะ
ผู้สูงอายุที่อายุเกิน
มาทุกปีค่ะ
60 ปีนะคะบัตรประชาชนลงทะเบียนด้านนี้เลยนะคะตามเสียงประชาสัมพันธ์ตามสายนะคะเชิญเลยค่ะ
เดินไกลมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะบ่าย 2แล้วค่ะ มาสายแล้วค่ะ ฝั่งนู้นคนรอคิวเล่นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องเล่นน่ากลัวมากค่ะ น่ากลัว น้องน้ำชาอยู่ข้างบนค่ะ แม่ไม่กล้าขึ้นนะคะน้องน้ำชาขึ้นไป ลอยสูงอย่างเลย โอ้ย ว้าวสูงจังเลย <laughs> อากาศร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็มีลมอยู่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศค่อนข้าง โอ้มีทั้งแดดทั้ง น้องน้ำชาจะไปเล่นเขาเรียกอะไรบอลลูนหรือเปล่าแม่ไม่รู้นะคะแม่รัฐก็เรียกผิดเรียกถูก แม่รัฐไม่กล้าขึ้นไปเล่นนะคะ ไม่ไหวค่ะ กลัวมากเลยเครื่องเล่นพวกนี้ น้องน้ำชาอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ค่ะ วันนี้บัตรค่อนข้างราคาถูกตังหน่อยนะคะ เล่นได้ทุกอย่างนะคะ บัตรราคาวันเด็กนะคะมันก็จะลดเป็นพิเศษนะคะปกติของทุกปีนะคะเพื่อนๆ เด็กต้อง130ค่ะ130จะเหมือนว่าจะได้99 บาทแต่น้องน้ำชา100ไม่เกินแล้วค่ะไม่ได้ฟรีแล้วค่ะเสียตังค์ น้องน้ำชาจะน่าจะอยู่ฝั่งนู้น เครื่องเล่นเยอะเลยค่ะ เครื่องเล่นตรงนู้นก็มีค่ะน้องน้ำชาว่าจะเล่นตัวนู้นก็ เหมือนมันร้อนนะคะแล้วก็น่ากลัวด้วยตัวนู้นน่ะ เด็กๆชอบกัน ผู้ใหญ่ก็ชอบ มันก็จะยกขึ้นสูงเรื่อยๆค่ะ เหมือนจะวินนะคะ รัดขึ้นไม่ได้หรืออ้วกแน่เลยเนี่ยหมุนอย่างเงี้ย
โตโน่โตโน่ กินโดมนะ
น้องน้ำชาขึ้นไปกับป่าเขานะคะ